อ่านใหม่อีกรอบด้วยนะ
จออำจำ ปออีปีจำปี เลือดไปเลย
แดง ไหนอ่านหน้านี้ให้แม่ฟังนี่หน้าเนี้ย
โอเคเราอ่านให้
อืม
แม่ สำลี
อืมเก่งมาก
ตา
พูดดังมา
ตาขำ
คิดใน
มา หาปูนา สำลี ดูปูนา ปูนา มี ขาแปดขา
ใช่เหรอเมื่อวานตู้จับปูมีกี่ขา
แปดขา
อุ้ย
ปูนามี สี ดำ ดำ ปูมีสีดำดำ
อืม
จำ ดีดีปูนา สี ดำ
ครับเก่งมากเลย
แม่
เก็บไว้กระเป๋าดีๆแล้วก็นอนได้ลูกนี่ไปขายไก่นะ เดี๋ยววันจันทร์แม่ค่อยทบทวนอีกรอบนะ จะจำได้
ไม่
เขาน้องเขานอนกันหมดแล้วเนี่ย
สองเรื่องเลย
เออเดี๋ยวค่อยละ
สองเรื่องเลย
ณิชานอนฝั่งนี้นะวิชา เป็นคนนอนก่อนนะ